สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องอยู่วัดป่าไผ่นะครับมื้อนี้บ่าวหน่องอยู่วัดป่าไผ่ ตอนแรกบ่าวหน่องว่าจะมาขอโชคกับศาลตายาย แต่ว่าบ่าวหน่องบ่ได้ขอครับบ่าวหน่องบอกศาลตายายซื่อๆว่า งวดนี้บ่าวหน่องจะยังบ่ขอ แต่งวดหน้า วันที่หนึ่ง วันวันวันที่หนึ่งกันยา บ่าวหน่องจังสิขอปู่ เอ้ยขอตากับยายแต่ว่างวดนี้บ่ทันได้ขอครับ มื้อนี้บ่าวหน่องจะมาบอกเลขต่องวด อาจารย์นิรนามครับ อาจารย์นิรนามให้มาละครับ เน้นมาเลย เน้นบน เพิ่นบอกว่าเน้นบนเด้ แต่ว่าสิเข้าบ่เข้าก็อย่าว่ากันเด้อเพิ่นบอกว่าเน้นบนครับโค้งสุดท้ายอาจารย์นิรนามครับ แต่ก่อนสิไปเบิ่ง เลขอาจารย์นิรนาม บ่าวหน่อง มีของมาให้เบิ่งครับ บ่าวหน่องไป เอฟ ซี เอฟ ซี บ่าวหน่องให้เหรียญหลวงปู่หมุนมาครับ ให้เหรียญหลวงปู่หมุนมา บังเอิญ เลขโคด เลขโคดในในพระ งามแห้งครับ บ่าวหน่องก็เลยอดใจบ่ไหวบ่าวหน่องก็เลย จะเอามาให้ทุกคนได้เบิ่ง เพื่อเฮาได้รับโชคไปนำกันก่อนสิไปฟังเลขอาจารย์นิรนามเนาะครับเนาะ นี่ครับ เหรียญหลวงปู่หมุน เหรียญหลวงปู่หมุนครับ เลขโคดเดี๋ยวบ่าวหน่องสิซูมให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะแต่ว่าเลขโคดงามแห้งครับ เลขโคดของปู่เป็นเหรียญนำเลิกนำ เป็นเหรียญนำเลิกนำครับ เลขโคด หนึ่งสองแปดครับ เลขโคดหนึ่งสองแปด อันนี้เลขโคดเหรียญหลวงปู่หมุนครับ เลขโคดเหรียญหลวงปู่หมุนเนาะ เนื้อตะกัว หนึ่งสองแปดครับเดี๋ยวบ่าวหน่องสิแปลตัวเลขให้เบิ่ง เพื่อมัก เพื่อมักครับเพื่อมัก หนึ่งสองแปดครับผมเลขโคดหลวงปู่หมุน เพื่อเพื่อมักลองพิจารณาบ้างครับหนึ่งสอง แกเลขงาม เป็นเลขตรงกับเลขพระพันปี แล้วก็สองแปด แกเลขดัง นะครับเนาะจังไดก็ลองพิจารณาบ้างนะครับเด้อมาบานี้ เบาหลายมันสิยาว มาเบิงเลขของอาจารย์นิรนามครับผมโค้งสุดท้ายอาจารย์นิรนามงวดวันที่สิบหกสิงหาคมหกหกครับผม แตกสองตัวเอาเด้อเพิ่นว่า แตกสองตัวเอา ตอนแรกเพิ่นให้มาสองหางครับ ตอนแรกเพิ่นให้มาสองหางบัดนี้เจอกันอีก เพิ่นให้มาอีกหางหนึ่งเป็นสามหางครับ เป็นสามหางตอนแรกให้มาสอง บัดนี้ให้มาอีกหางหนึ่งเป็นสามหางครับ แตกสองตัวเอา มักตัวใดซื้อเอาตัวนั้น แต่บ่เขา ก็อย่าว่ากัน เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นแนวทาง แต่ว่างวดนี้บ่าวหน่องก็ถามพอเราอยู่หรอกว่าพอเราซื้อบ่เราก็ซื้อไว้อยู่แต่ว่าเราซื้อไว้ พอได้รุ่นดอกเพิ่นว่า ช่วงนี้พอ อันเข้าพรรษานำแน่ก็เลยบ่อยากซื้อหลายเพิ่นว่าจังซี่นะ ก็ซื้อพอได้รุ่นซื่อๆซื้อพอได้ หายอยากเพิ่นว่าจังซี่นะเอาเอาว่าไปอยากนะครับเนาะเพิ่นให้มาครับโค้งสุดท้ายอาจารย์นิรนามเนาะครับเนาะ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางครับเพื่อเฮาได้รับโชคไปกับพ่อเพิ่น งวดนี้ เอาให้ตรงๆเพิ่นว่าจังซี่นะ เลขเพิ่นมักเด้อครับเด้อ เพิ่นให้มา แปด สี่สอง แปดสี่สาม แล้วก็แปดสี่ห้า เพิ่นให้มาครับเลขอาจารย์นิรนามพอเรามักสี่เราก็เลยเอาสี่ไว้ตรงกลาง กับบ่แน่ครับทุกสิ่งทุกอย่างมันดิ้นได้ครับเลขมันดิ้นได้เบิดแหละแต่ว่าพอเรามักสี่ พอเรามักสี่ แปดสี่สองแปดสี่สามแล้วก็แปดสี่ห้า แต่แปลกใจอยู่เลย เว้น เว้นแปดสี่สี่บ่น้องก็ยังว่าเอ้า เว้นแปดสี่สี่ ซื้อซื้อติดไว้แน่เด้อแปดสี่สี่นั่นเด้อแปดสี่สี่นั่นซื้อติดไว้นำแน่ ลองลองเบิ่งครับลองเบิ่ง แต่ว่า เลข ช่วงนี้ เลขดังกันหลายครับ เลขดังเลข อัน เนาะในหัวในวังเลขดังหลายครับ แต่สิออกหรือบ่ออกอันนี้ก็บอกบ่ได้แต่ว่าหนึ่งสองนั่น บ่าวหน่องก็ซื้อไว้แล้วล่ะเพราะว่า มันเป็นรถเลขรถอีหลาน้อยนะครับเนาะหนึ่งสองแล้วก็สองสี่ สองสี่สี่สองบ่าวหน่องก็ซื้อไว้แล้ว แล้วก็ แปดสี่สี่แปดบ่าวหน่องก็ซื้อไว้ แล้วก็พ่อสอ พ่อสอเกิดบ่าวหน่องสองสอง สองสองบ่าวหน่องก็ซื้อไว้คือกันครับ สองสอง ถ้าผู้ใดมักก็ ซื้อไว้ก็ได้นะครับเนาะสิออกบ่ออกอันนี้บ่าวหน่องก็บ่ฮู้ครับบ่แน่เด้อาจสิบ่ออกเลขท้ายสองโตก็ได้ แต่ว่ามันอาจจะไปออกอัน เลขยังอ่ะ สามโตท้ายก็ได้อีหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะครับเนาะลองมือนะครับเด้องวดวันที่สิบหก สิงหาคมหกหกครับผมเลขอาจารย์นิรนามครับผม ให้มาต่องวดสามหางเน้นๆโค้งสุดท้าย แปดสี่สอง แปดสี่สามและแปดสี่ห้า เลขบ่าวหน่อง ใส่เข้าไปนำแน่แปดสี่สี่ นะครับเด้อลองลองมึงเด้อลองมึงเด้อ ลองมึงนะครับเด้อ เลขอาจารย์นิรนาม แปดสี่สอง แปดสี่สามแล้วก็แปดสี่ห้าครับผม มากบ่มากกับพิจารณาเอา หลายคนก็สิว่าเป็นหยังก็สิเว้าดูแท้กับเพิ่นให้ย้ำครับ ให้ย้ำเลข บ่แม่นบ่าวหน่องสิเว้ารอบเดียวก็ได้ บ่าวหน่องสิเว้ารอบเดียวก็ได้แต่ว่าเพิ่นให้มาบ่าวหน่องก็ต้องย้ำเนาะครับเนาะ เผื่อบางคนเพิ่น บ่ได้ฟังเผื่อบางคนก็เพิ่นเลือดเอาแต่เลข เพิ่นก็สิบ่ฮู้ว่าบ่าวหน่องเว้าหยังแหน่ จังซี่นะครับจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อเลข งวดนี้สิเป็นตัวใด เลขโคดหลวงปู่สวงเอ๊ะเลขโคดหลวงปู่หมุนหนึ่งสองแปดครับหนึ่งสองแปดมีแต่เลขดังๆมีแต่เลขงามๆจังใดก็ขอให้ทุกคนได้รับโชคไปนำกันคือเก่ามื้อนี้บ่าวหน่องมาไหว้ปู่พญานาคครับ มาไหว้ปู่พญานาคแต่ว่าบ่าวหน่องบ่ได้มาขอโชคครับ บ่าวหน่องมา บ่าวหน่องบอกเพิ่นไว้ว่าวันที่หนึ่งกันยางวดวันที่หนึ่งกันยาบ่าวหน่องจังสิขอ บอกศาลตายายเพิ่นไว้นำว่าวันที่หนึ่งกันยาบ่าวหน่องจังสิขอนี่ครับบ่าวหน่องก็นั่งอยู่ หน้าศาลตายายครับถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปบ่าวหน่องก็สิฮู้เนาะว่าบ่าวหน่องเคยมาหลายรอบแล้ว ศาลตายายนี่และเพิ่นก็ให้โชคมา หลายงวดคือกัน เลขเข้าก็หลายงวด ได้รับโชคกันไปก็หลายงวดครับผมแต่มื้อนี้บ่ทันได้มาขอ แค่ว่ามาไหว้ บอกกล่าวเพิ่นซื่อๆงวดนี้ เลขสิเป็นตัวใดสิออกตัวใดเฮาก็จังมาลุ้นกัน ผู้ใดซื้อตัวใดไว้ก็ให้ได้รับโชคผู้ใดซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ให้ได้มีรางวัล ทุกใบ บ่าวหน่องก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับบ่าวหน่องก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคน ที่ฮักเคารพที่ฮัก และก็ เป็นห่วงหวังดีบ่าวหน่องสู่ผู้ทุกคนบ่าวหน่องก็ให้ความเคารพ เอฟ ซี ทุกคนครับผมสาธุสาธุก็ขอให้ทุกคนได้รับโชคไปนำกัน เอฟ ซี อยู่วัดหลวงปู่หมุน บ่าวหน่องก็ให้ความเคารพทุกคนครับผมบ่ว่า เอฟ ซี สิเป็นอยู่ไสหรือว่า เอฟ ซี สิอยู่ไสบ่าวหน่องก็ให้ความเคารพทุกคนครับผม บ่าวหน่องถ้าบ่มี เอฟ ซี ถ้าบ่มีคนมาเบิ่ง ก็คงบ่มี อัน บ่าวหน่องเข้าสู่มือนี่แหละครับ จังใดกัน เดี๋ยวกับฝนจะตกแล้วนี่กับฝนจะตกแล้วครับนี่มึงด้าฟ้าครึมๆมาเลยมึงด้า มืดครึมมาเลยนี่มืดครึมมาเลย บ่ฮู้ว่าสิตกหรือบ่ตกล่ะแต่ว่าบ่าวหน่องขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วมื้อนี้เอาคันตกก็เปียกแล้วครับบ่าวหน่องขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วมื้อนี้ งวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่านะผมคิดจึงใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาเลขอาจารย์นิรนามโค้งสุดท้ายย้ำอีกรอบนึงครับผม แปดสี่สอง แปดสี่สาม แปดสี่ห้า เลขบ่าวหน่องเน้นไว้ก็คือสองสองครับ เลขทะเบียนรถอีหลาหนึ่งสอง สี่แปดก็ขอให้ทุกคนโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนาสวัสดีครับ